ต่อไปเราจะมาสาธิตการทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันนะคะ ซึ่งวัตถุดิบก็มีดังนี้ค่ะ ลูกชิ้นปลากลม ชิ้นปลาลักบี้ ปลาสายฝน ลูกชิ้นปลาบุ๋ม หือกล้วยทอด ลูกชิ้นกุ้งทอด แผ่นเกี๊ยว กระเทียมเจียว ต้นหอมผักชี น้ำมันพริกเผา ซอสต้มยำ ถั่วป่น เส้นเล็ก ถั่วงอก และน้ำซุปค่ะ ซึ่งต้มยำเราจะใช้น้ำซุปร้อยซีซีนะคะ ร้อยซีซีก็ประมาณครึ่งกระบวยค่ะ งั้นเราจะมาชมวิธีการสาธิตกันเลยนะคะ ใส่ปลากลมหนึ่งลูก ชิ้นปลาลักบี้หนึ่งลูก ชิ้นปลาบุ๋มหนึ่ง สายฝนสองเส้น ลวกในน้ำเปล่านะคะ เส้นเล็กใช้พอประมาณนะคะ ถั่วงอกค่ะ ลวกให้เส้นสุกนะคะ กระเทียมเจียวค่ะ น้ำมันพริกเผาหนึ่งช้อน ซอสต้มยำหนึ่งช้อน ถั่วป่นหนึ่งช้อน ใส่ลูกชิ้นค่ะ หือกล้วยหนึ่งชิ้น ลูกชิ้นกุ้งหนึ่งลูกค่ะ น้ำหนึ่งร้อยซีซี ประมาณครึ่งกระบวยนะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ เกี๊ยวหนึ่งชิ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เคล็ดลับขายดี ไม่ใส่เส้นมากเกินไป ทำให้เสียรสชาติ ไม่ใส่น้ำซุปมากเกินไป เพื่อรสชาติที่ดี ควรใส่น้ำซุปขลุกขลิก ใส่น้ำซุปเพียง หนึ่งร้อย ซีซี หรือประมาณครึ่งกระบวย